สวัสดีค่ะ วันนี้จะพูดถึงเรื่องแสงไฟช่วงกลางคืนมีความเสี่ยงต่อโรคอัลไซเมอร์ค่ะ เพราะว่ามีการศึกษาเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ระบุว่ามลพิษจากแสงไฟในช่วงกลางคืนเนี่ยจะมีความเสี่ยงในคนที่ใช้ชีวิตในช่วงกลางคืนมากนะคะ และมีความเสี่ยงมากกว่าการใช้ยาเสพติด การดื่มแอลกอฮอล์ การเป็นโรคไต โรคซึมเศร้า โรคหัวใจหลอดเลือด และโรคอ้วน ซึ่งรายงานดังกล่าวอยู่ในวารสาร Frontiers in Neuroscience และแสงไฟที่จ้าก็ยังมีความเสี่ยงต่อสมองของคนที่มีอายุน้อยกว่า หกสิบห้า ปี อย่างไรก็ตามนะคะ แสงไฟที่มากเกินเนี่ยจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคอัลไซเมอร์ น้อยกว่าโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง และโรคหลอดเลือดสมอง สำหรับด้านพันธุกรรมที่เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคอัลไซเมอร์ คือเป็นความเสี่ยงก่อนที่จะถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคดังกล่าว คือมาจากผลของความเครียดต่อนาฬิกาชีวิต หนึ่งในสิ่งที่ทำให้เกิดการกดดัน การมองเห็น ทำให้นาฬิกาชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงไปก็คือแสงไฟในช่วงกลางคืน นอกจากนี้คนที่อายุน้อยอาศัยอยู่ในเมืองเศรษฐกิจ หรือมีไลฟ์สไตล์ที่ใช้ชีวิตในตอนกลางคืน เช่น การสังสรรค์ การทำงานตอนกะดึก ทำให้มีโอกาสได้รับแสงไฟที่มาจากแสงไฟจากหลอดนีออน หรือแสงไฟจากเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆ นักวิจัยนะคะ ที่ทำการศึกษาอันนี้คือ ดอกเตอร์โรบิน วอย สุวรา บอกว่าวิธีง่ายๆ ที่ลดการสัมผัสแสงก็คือการใช้ผ้าม่านหนาๆ หรือการใช้แมสปิดตาเมื่อคุณเข้านอน ซึ่งมันมีประโยชน์มากกับคนที่อาศัยในพื้นที่ที่มีแสงไฟจ้า นักวิจัยยังบอกอีกว่าการจำกัดปริมาณแสงไฟให้เป็นบลูไลท์จะมีผลต่อการหลับและการติดตั้งไฟหรี่ในบ้าน การควบคุมปริมาณแสงก็จะช่วยได้ การศึกษาดังกล่าวนะคะ ของคุณวอยเนี่ยเป็นที่ศูนย์การแพทย์ของมหาวิทยาลัยรัชในชิคาโก สำหรับมลภาวะทางแสงไฟก็คือกลุ่มแสงไฟที่มาจากเครื่องใช้ไฟฟ้า ไฟฟ้าต่างๆ เช่น หลอดไฟ แสงจากท้องถนน แสงไฟจากในบ้านก็เป็นสิ่งสำคัญพอๆกับแสงไฟด้านนอก แม้ว่าจะยังไม่มีการศึกษาสำหรับแสงไฟในบ้าน แต่นักวิจัยก็บอกว่าแสงจากบลูไลท์คือจากจอมือถือ คอมพิวเตอร์ ก็มีผลกระทบอย่างมากต่อการนอน การใช้แผ่นกรองแสง การติดตั้งเครื่องหรี่แสงภายในบ้าน อาจจะลดความเสี่ยงต่อผลกระทบต่อตาของเรารวมถึงโรคอัลไซเมอร์ด้วย นอกจากนี้แสงไฟจากภายนอกยังมี ยู วี ที่ทำให้ผิวเกิดการระคายเคือง และเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง ซึ่งในปี สองพั พันยี่สิบเอ็ด มีการพบว่าแสงไฟตอนกลางคืนยังเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งเต้านม สิบถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โดยการกดการสร้างเมลาโทนิน ทำให้เกิดสารคาร์ซิโนเจน หรือสารก่อมะเร็ง ขอบคุณทุกท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และ Subscribe ให้กันด้วยนะ